Well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Live News Live Siamdara ค่ะ รายการที่จะไม่ทำให้คุณผู้ชมนั้นตกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวความหวานของคู่รักอย่างทาทายังและก็หนุ่มวิกค่ะ หวานใจหนุ่มชาวโรมาเนียค่ะ ที่งานนี้สาวทาทาก็บอกค่ะว่าหนุ่มวิกนั้นจะได้มาอยู่เมืองไทยถึง1ปีเต็มค่ะ ก็เลยทำให้ความรักนั้นดูว่าจะสุกงอมไม่น้อยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการควงกันออกสื่อครั้งแรกค่ะสำหรับนักร้องสาวมั่นทาทายัง ที่เกี่ยวแขนลำๆของหนุ่มวิกแฟนหนุ่มชาวโรมาเนีย ที่คบหาดูใจกันมาปีกว่าๆเพื่อมาโชว์ความหวานในงานฉลองครบรอบ1ปี สถาบันความงามระดับพรีเมียมครบวงจรเดอะมาสเตอร์ที่ให้สื่อมวลชนค่ะถ่ายรูปคู่ได้แบบเต็มๆแต่ก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์คู่เพราะกลัวจะสื่อสารกันลำบากค่ะ โดยสาวทาทาก็บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ฝ่ายชายนั้นทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกา เลยอาจไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ แต่ล่าสุดค่ะหนุ่มวิกนั้นเพิ่งจะขอวีซ่ามาอยู่ที่เมืองไทยได้1ปี เลยแฮปปี้สุดๆค่ะ เพราะจะได้มีกำลังใจในการซ้อมคอนเสิร์ต 6213 Return ค่ะ
วันนี้คงต้องชินมั้งเพราะว่าวันนี้เราบอกแล้วว่าเรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขามาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนที่แบบช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเพราะว่าตัวทาก็ยุ่งเรื่องคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเมืองนอกไปอยู่ที่อเมริกาส่วนเขาก็กลับไปทำงานที่บ้านแล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็เลยตอนนี้ค่อนข้างตัวติดกันเป็นแตงเม <laughs> เขาพูดได้แค่3คำอะค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับขอน้ำหน่อยครับ <laughs> ได้แค่นี้ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าแล้วใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเหมือนที่บอกค่ะเป็นเรื่องปกติที่ถ้าเป็นคนต่างชาติพอมาถ้าจะมาอยู่ประเทศไทยก็ต้องขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วเขาก็ขอมาได้แป๊บเดียวแต่ครั้งนี้ขอมาได้นานหน่อยก็ดีตอนนี้คงยังอะค่ะเพราะว่าทาเตรียมตัวสำหรับ6-2-13อยู่ ก็คงจะ ให้อยู่ให้กำลังใจทางด้านจิตใจกันมากกว่าสำหรับ6-2-13วันที่9กับ10เดือนพฤศจิกาที่จะเกิดขึ้น ครั้งนี้เหรอคะครั้งนี้เขาอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ
ส่วนเรื่องวิวานั้นก็เลิกลุ้นกันได้เลยค่ะ เพราะว่าสาวทาทาบอกเลยค่ะว่า อยู่กันไปแบบนี้ก็มีความสุขดีแล้ว แต่ถ้าจะมีการแต่งงานกันจริงๆ ก็คงจะเป็นงานเล็กๆ ภายในครอบครัวเท่านั้น พร้อมยืนยันเสียงแข็งค่ะว่า ในตอนนี้ยังไม่พร้อมมีงานมงคลอย่างแน่นอน เพราะเพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไปเองค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนไม่ต้องลุ้นค่ะไม่จัดแล้วถ้ามีอะไรก็คงจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบเงียบๆมากอาจจะมีแค่เราสองคนพอแล้วจริงๆเรื่องแต่งงานก็เป็นข่าวดีแต่ว่าสำหรับตัวไฮเองค่ะรู้สึกว่าตอนนี้มันก็ลงตัวอยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบต้องการอะไรมากไปกว่านี้
มาต่อที่ข่าวของพระเอกน้องใหม่จากค่าย Exact อย่างหนุ่มไนกี้นิธิดลค่ะ ที่ล่าสุดก็ได้ลงเป็นพระเอกในละครเรื่องเจ้าพายุแทนที่หนุ่มโตโน่ภาคินค่ะ งานนี้ก็เลยตามมาด้วยกระแสที่ว่าทั้งคู่นั้นอาจจะมีกระแสเกาเหลาหรือเปล่าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหนุ่มไนกี้จะว่ายังไงไปฟังคำตอบค่ะ
เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพระเอกใหม่แกะกล่องไนกี้นิธิดลที่ล่าสุดก็ถูกเมาส์กันให้แซดว่ามาแรงชนิดที่ว่าสามารถเสียบแทนที่หนุ่มโตโน่ภาคินได้รับเลือกจากต้นสังกัดให้มารับบทพระเอกในละครเรื่องเจ้าพายุอย่างกระทันหันเหมือนกันแต่สาเหตุก็เป็นเพราะหนุ่มโตโน่นั้นคิวงานแน่นเลยไม่มีเวลามารับบทพระเอกในละครเรื่องนี้ค่ะ
ไม่มีเลยครับ ก็คือผมรู้เรื่องตอนประมาณก่อน3 วันนะครับ พอ3 วันปุ๊บเนี่ย ก็คือผมก็เลยเริ่มถ่ายจริงเลย พอรู้เรื่องปุ๊บ3 วันก็คือถ่ายจริงเลย ครับ ทราบครับทราบ เพราะตอนแรกที่ผู้ใหญ่โทรมาเนี่ย ผมยังคิดว่าผมอะก็คือว่าได้มาเล่นบทอื่นที่ผู้ใหญ่เขียนเพิ่มให้อะไรเงี้ยครับ คือเข้าใจแบบนั้นด้วยซ้ำจริงๆไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าคือผมคิดว่าแบบก็คือทำตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้อะครับ อ๋อครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่เจอพี่โตโน่เลยครับ แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่บางทีก็เจอกันตามงาน เจอกันที่ฟิตเนสก็แซวก็มีผมหวัดดีพี่โตโน่อยู่ตลอดอยู่แล้วครับ เพราะเคารพพี่โตโน่เหมือนพี่ชายครับ เพราะตั้งแต่เริ่มถ่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ผู้ใหญ่ก็ยังไม่พูดอะไร ไม่ได้บอกอะไรครับ ก็คือบอกแค่ว่าให้เราตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ ผมว่าอาจจะไม่ครับ เพราะว่าผมกับพี่โตโน่ก็คนละ character กันอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีกระแสเปรียบเทียบอะไร
ซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มไนกี้ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเกาเหลาและที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้รับกระแสแอนตี้จากแฟนคลับคนรักโน่เลยส่วนที่หลายคนมองว่าเขานั้นเป็นลูกรักคนใหม่ของคุณบอยถกลเกียรติบิ๊กบอสของ Exact นั้นก็ไม่เป็นความจริงด้วยค่ะ
ผมว่าพี่โตโน่ไม่เคืองอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเจอกันก็เราก็คุยกันปกติอยู่แล้วครับ เพราะผมนับถือพี่โตโน่เหมือนพี่ชายคนหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้คือไม่ทราบเลยครับว่าเป็นลูกรักหรืออะไรครับ เพราะว่าผมว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้เราเต็มที่ที่ดีที่สุด แล้วก็ทำแบบ ไม่ว่าผู้ใหญ่จะมอบหมายอะไรเราก็ทำได้เต็มที่ครับ
ถูกกล่าวหาว่ากีดกันนักข่าวไม่ให้สัมภาษณ์หนูเล็กณภาพรถึงเรื่องเลิกกับบอสใหญ่ KPN กรณรงค์เดชซะอย่างนั้นค่ะสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่เจ้าตัวก็ชี้แจงเลยค่ะว่าไม่มีทางแสดงกริยาไม่ดีต่อพี่ๆนักข่าวอย่างเด็ดขาดซึ่งยืนยันได้เลยค่ะว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่มีมูลความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ หนูว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆนักข่าวที่เจอหนูบ่อยๆจะทราบอยู่แล้วว่าหนูเป็นคนที่ให้ความร่วมมือตลอดทุกครั้งเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่หนูจะแบบ มากันท่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ คือจริงๆวันนั้นน่ะน้องก็มีประเด็นด้วยถ้าจะปกป้องพี่เล็กก็คงปกป้องตัวเองก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นหนูว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆอะค่ะ สนิทก็คือส่วนสนิทนะคะแต่ว่าในส่วนของข่าวของใครอย่างเงี้ยก็ มันเหมือนว่ามันก็ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราต้องโดนสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นแล้วว่าในส่วนที่จะมาให้หนูแบบเหมือนมากันท่ามาอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่ในส่วนนั้นนะคะ
ส่วนล่าสุดค่ะพี่สาวคนสนิทอย่างซุปตาสาวอ้ำพัชราภาดูเหมือนจะต้องการกำลังใจเป็นพิเศษนั้นสาวปุ๊กลุกก็บอกค่ะว่าได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปพูดคุยบ้างแต่ก็เป็นการให้กำลังใจในเรื่องของน้องหมาเท่านั้นส่วนเรื่องความรักกับหนุ่มแอมพิธานนั้นเจ้าตัวก็บอกค่ะว่าไม่ขอพูดถึงเพราะถือได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของซุปตาสาวรุ่นพี่ค่ะ
สวยขึ้นนะพี่อ้ำน้ำหนักลงค่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะมีโทรคุยบ้างค่ะแต่ว่าแบบเป็นลง detail ในเรื่องของน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็เลี้ยงสุนัขเยอะเหมือนกันเข้าใจความรู้สึกของแบบ เวลาที่หมาเราป่วยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยเราก็หนูว่ามันหนูเป็นน้องอะค่ะหนูก็คงไม่ได้แบบก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของพี่อะไรเงี้ยน้องไม่ทราบรายละเอียดข้างในจริงๆว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงหนูอยู่เคียงข้างแล้วก็ไม่ไปไหนก็ยังให้กำลังใจแบบเนี้ยค่ะหนูพี่ว่าไงน้องว่างั้นนะถ้าพี่อ้ำแบบว่าอยากคืนดีหนูก็ happy ถ้าพี่มีความสุขแต่ว่าคือถ้าไม่ก็เราก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของพี่เราอะค่ะ
ตามมาด้วยข่าวของนางเอกสาวคุณภาพอย่างนุ่นวรนุชค่ะที่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ค่ะเพราะว่าละครเรื่องทองเนื้อเก้าค่ะกำลังจะออกอากาศเต็มทีผ่านหน้าจอช่อง 3 แล้วค่ะ
ใกล้จะออกอากาศให้ได้ติดตามชมกันแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่ทำเอานักแสดงนำอย่างนางเอกสาวนุ่นวรนุชออกอาการตื่นเต้นไม่น้อยเพราะนอกจากจะเป็นผลงานละครเรื่องแรกทางหน้าจอช่อง 3 แล้วบทบาทที่ได้รับก็ถือได้ว่าท้าทายแบบสุดๆชนิดที่ว่าแฟนละครนั้นจับตารอชมตั้งแต่เปิดกล้องละครเรื่องนี้กันเลยทีเดียวค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นคือคนอาจจะมองว่าลำยองเป็นคนขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วละครเนี่ยมันสอนอะไรเยอะมากมันสะท้อนชีวิตคน ในเรื่องของปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตต่างๆรอบข้างเนี่ยค่ะมันจะได้ประโยชน์กับคนดูมากด้วยค่ะก็ขอบคุณที่จับตามองนะคะแล้วก็ยังไงก็จับตามองแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ อยากให้ทุกคนชอบค่ะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจ ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้คือเป็นทีมเวิร์กมากๆ คือตั้งแต่ ทางช่อง3เอง ผู้จัดเอง พี่ออฟพี่แดง บทเอง แล้วก็นักแสดงร่วมท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างลงตัวค่ะ
โดยสาวนุ่นค่ะก็ได้เปิดเผยถึงวันเกิดที่ผ่านมาด้วยค่ะว่าไม่ได้รับของขวัญอะไรเป็นพิเศษจากหวานใจหนุ่มต๊อดปิติมีเพียงแค่ดอกไม้ช่อโตและการฉลอง happy birthday พร้อมกับยกพลเพื่อนสนิทไปทำบุญมา5วัดเท่านั้นเองค่ะเพราะโดยส่วนตัวนั้นก็ไม่ได้อยากจะได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ
ดอกไม้หนึ่งช่อค่ะ ดอกไม้หนึ่งช่อ ก็ถามอยู่ว่าอยากได้อะไร ก็ไม่ได้อยากได้ คือทุกอย่างก็ทุกวันนี้ก็คือโอเคแล้ว ไม่มีค่ะ แต่มีแบบนัดกับเพื่อนๆไปทำบุญกันที่อยุธยา5วัด
แล้วไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ก็รวมคนเกิดเดือนกันยาเพื่อนๆ5คนก็5วัดค่ะ
ส่วนเรื่องที่เพื่อนสนิทอย่างนิ้งปณิตากำลังมีปัญหากับไฮโซน้ำหวานนั้นเจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีพูดคุยกันบ้างแต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นเพราะถือได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
พอทราบข่าวบ้างค่ะทราบ
มีการให้กำลังใจหรือพูด
เรื่องส่วนตัวจะไม่ได้พูดไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเลยค่ะ แต่ก็มีเจอกันบ้างคุยกันบ้างค่ะ ก็มีค่ะก็มีให้กำลังใจกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของส่วนตัวเราไม่ขอยุ่ง ก็ตามข่าวค่ะ คือความรู้สึกก็คงจะเหมือนกับที่หลาย ๆ คนได้อ่านอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้คุยรายละเอียดลึกอย่างที่บอกว่านี้เป็นเรื่องส่วนตัว เราก็ต้องไม่ก้าวก่ายแล้วก็ให้เกียรติเขาด้วยค่ะ
ตอนนี้พี่หนิงดูเขาเครียดดูอะไร
ไม่ได้เจอค่ะ ไม่ได้เจอแต่ว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะก็ได้ความตื่นเต้นของว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนดอลค่ะที่งานวิวาห์ของเขาก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 ตุลาคมนี้แล้วค่ะซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มปีเตอร์เขาก็บอกว่าการเตรียมงานนั้นค่อนข้างจะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วด้วยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ใครจะ happy ไปมากกว่าว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มปีเตอร์คอปเดเรนเดลคงไม่มีอีกแล้วค่ะโดยล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าตื่นเต้นแบบสุดๆกับงานวิวาห์ที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วันซึ่งตอนนี้กำลังเร่งแจกการ์ดเชิญอยู่ค่ะแถมยังได้อัปเดตถึงสาวพลอยภรรยาสุดที่ love ด้วยค่ะว่ายังมีอาการแพ้ท้องอยู่ตลอดเวลาและท้องก็กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบเพศของลูกในท้องซึ่งถ้าเป็นไปได้หนุ่มปีเตอร์เขาก็บอกเขาว่าอยากได้ลูกชายคนแรกค่ะ
ทีแรกก็เป็นห่วงอยู่ครับ ตอนนี้ก็ดูท่าทางน่าจะโอเค เพราะตอนนี้มันเหมือนเลยช่วงมาแล้วช่วงหลังๆนี่ประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ไม่ค่อยมีอาการแพ้ท้องสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันจริงก็จะพยายาม จะ keep พิธีให้มันแบบว่าสั้นๆหน่อยอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้เจ้าสาวเขาเหนื่อยมากให้เขาได้พักผ่อนอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ท้องโตขึ้นใหญ่หรือยังฮะ
โอ้ยเริ่มแล้ว ครับอัลตราซาวด์แล้วครับ คือตอนนี้ยังต้องรออยู่ครับคือเขายังทางโรงพยาบาลเขายังไม่มันเป็นกฎของโรงพยาบาลนะครับคือมันต้องถึงผมจำไม่ได้ว่ากี่อาทิตย์ถึงจะ confirm ได้แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกัน ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ครับจริงๆแล้วใจผมก็จริงๆแล้วอยากให้ อยากได้ผู้ชายก่อนแล้วก็ผู้หญิงตามมาพี่ชายจะดูแลน้องสาวได้ <laughs> ตอนนี้ประมาณ3 เดือนครับ3 เดือนแล้ว
ตอนวันมั่นนี่มีน้ำตาซึมไหมซาบซึ้ง
ไม่ครับน้ำตาเหนื่อย <laughs> ไม่ก็มันก็เป็น มันเป็นงานที่ ซึ้งก็ซึ้งนะครับแต่ว่าสนุกเฮฮามากสนุกเฮฮามากมีพี่ๆเขามาเต็มเลยครับมีพี่หนึ่งวันเซเว่นมาช่วยโฮด้วยครับซึ่งจะโฮแบบเพราะๆครับโอ้
Well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll.